คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับการแปลงไฟล์ WAV หลายๆไฟล์ให้เป็นไฟล์ MP3 ด้วยโปรแกรม Audacity วิธีนี้เนี่ยใช้มาโครที่มากับตัวโปรแกรม Audacity ไม่สามารถจะตั้งค่าเกี่ยวกับไฟล์ MP3 ได้ แต่คุณภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็น 128K นะครับ โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ WAV ในที่นี้จะเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ WAV ในส่วนของไฟล์ MP3 ที่จะได้เนี่ยหลังจากที่เราแปลงเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์ Audacity แล้วก็ใน Macro Output วิธีการทำให้เปิดไปที่ Audacity นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Tool Macro Manager จากนั้นไปคลิกเลือก MP3 Conversion แล้วก็ไปคลิกที่ Files จากนั้นก็เปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ WAV เอาไว้ที่เราจะแปลง จากนั้นก็ไปเลือกไฟล์ WAV ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ แล้วก็คลิก Open หลังจากที่เราคลิก Open ปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรม Audacity เนี่ยก็จะทำการแปลงไฟล์ต่างๆ ที่เราเลือกครับเป็นไฟล์ MP3 หลังจากที่แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม close เมื่อเราเปิดไปที่โฟลเดอร์ Audacity Macro Output นะครับ เราก็จะพบกับไฟล์ MP3 ที่แปลงมาจากไฟล์ WAV เรียบร้อยแล้วนะครับ